สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายนะคะ จะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรถตัวรองท็อปนะคะ รุ่นขายดีเลยนะคะ วันนี้เซลล์ฝ้ายอีซูซุหาดใหญ่นะคะฝ้ายประจำสังกัดฝ่ายออนไลน์นะคะ กับเซลล์ต้นค่ะ
ต้นครับ โอเคครับผมอยู่หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ แล้วก็วันนี้ครับเราจะมาดูตัวนี้ cab โฟร์ lda นะครับตัวรองท็อปที่เป็นตัวท็อปในใจของหลายคน
เดี๋ยวฝ้ายจะให้พี่ต้นอธิบายนิดนึงค่ะว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ
อ่า
ภายนอกค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะฮะก็ มีล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วครับพิมพ์นิยมนะครับล้อหน้า สองสี่ห้า สี่สิบ สี่ห้า นะครับ สี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็ล้อหลังนะครับ สองเจ็ดห้า สี่ห้า เอ้ย สี่สิบ นะครับ อาร์ สิบแปด คันนี้เก็บทรงโหลดหน้าสองเสียงดุดันที่กำลังได้ยินอยู่นี้นะครับอันนี้คือท่อแบบยิงลงหน้าเพลานะครับให้กำลังที่เป็นช่วงกำลังรอบต้นรอบกลางที่ดุดันมากเลยทีเดียว
ท่ออยู่ตรงไหนคะพี่ต้น
ท่ออยู่ฝั่งนี้ครับ
จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
ทำไมถึงเรียก ทำไมถึงเรียกว่าท่อยิงลงหน้าเพลาเพราะอยู่แค่นี้เองครับมาไม่สุดไม่จำเป็นต้องไปสุดนี่
ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถ บอกได้เลยนะคะ วันที่ลูกค้าสัญญาผ่านแล้วรถได้แล้ว แล้วก็เราจะแต่งอะไรบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยภายในมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครบนาทีนะ
ไม่ไม่อยากเหยียบมากแล้วรถรถไม่ได้ทำวัดบูธไม่ได้ทำ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะฝ้ายก็จะพามาดูภายในตัวรถของรุ่นนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อเอ่อบลูทูธได้เลย เดี๋ยวเราจะมา
แล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยครับ
อ่ามีกล้องมองหลังด้วยค่ะ
นี่
ตัวนี้สำหรับตัวรองท็อปนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการต่อบลูทูธให้ดูเลยนะคะ พี่ต้นทำให้ดูหน่อยค่ะ
ครับเริ่มจากในโทรศัพท์ของเรานะครับจัดการเปิดบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วก็เรามาที่เมนูบลูทูธครับ เพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ แล้ว วิทยุก็จะทำการค้นหาอุปกรณ์ของเราครับ
สิบสองโอเค
โอเคครับแล้วก็นี่นะฮะก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์ของเราที่หน้าจอนะครับ เรากดเลือกเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอให้มันจับคู่นะครับนี่ ตกลงที่นี่แหละตกลงที่โทรศัพท์ อนุญาต
อ่า โอเคค่ะ
แล้วก็
ต่อเลยค่ะพี่ต้น
ตอนนี้นะครับมาดูหน้าจอที่เข้าสู่ Apple CarPlay แล้ว อ่า สลับ
หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่คือหน้าจอที่เข้าสู่ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี
สวยงาม
นี่นะครับ
อืม
มีเตือนเรียบร้อย มี ไลน์ มี Google Map WhatsApp อะไรทั้งหลายทั้งแหล่เราสามารถ
เราได้นะครับว่าจะให้มันแสดงอะไรบ้างนะครับ หรือออกมาเป็นเมนูนี่นะครับ อ่า
ตอนนี้มี Google Map
มันจะโชว์มันจะโชว์ทั้งในส่วนของ จี พี เอส แล้วก็โชว์ในเรื่องเพลงที่เล่นอยู่ได้เลย
ต่อจากโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ
เนี่ยนะครับ แม้ว่าจะเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วในรถรุ่นตัวรองท็อปของตัวเล็กเลยก็เหอะนะครับผม นี่นะฮะ มีมี Apple CarPlay มาให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญดูนี่ไร้สายครับผม เป็นยี่ห้อเดียวในตลาดตอนนี้นะครับ ที่เป็น Apple CarPlay แบบไร้สายโดยสมบูรณ์แบบ
เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ โอเค
โอเค เดี๋ยวพี่ต้นอธิบายให้ฝ้ายนิดนึงค่ะว่าในรถคันนี้ค่ะ รุ่นรองท็อปมันมีอะไรที่แบบว่าเหมือนกับเอ่อตัวท็อปหรือว่าแตกต่างตัวท็อปยังไงคะพี่ต้น
ต้องเรียกว่าใกล้เคียงครับ ก็คือนี่นะฮะเป็นปุ่ม multifunction บนพวงมาลัย เราสามารถควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง เรามีการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้ในอุ้งมือฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงนะครับ หรือถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ให้ดูบนนี้บนจอนี่นะฮะ เป็น Apple CarPlay เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีโทรศัพท์เข้า ผมสามารถกดรับสายได้เลย
อืม ดีงามพระรามแปด
หรือสั่งงานด้วยเสียง
อืม
และวางสายได้ตรงนี้เลย
อ่า จากเอ่อพวงมาลัยได้เลยนะคะตรงนี้คืออะไรคะพี่ต้น
ครับผม ตรงนี้คือ แอร์นะครับ Air Condition ที่ทำงานได้แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลาร้อนๆช่วงนี้เลยครับ
กระจายทั่ว อืม เนาะ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
ครับผม